วิธีเช็คใบกำกับภาษีปลอมแบบง่ายๆ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจไม่ว่าในนามของบุคคลหรือนิติบุคคล แล้วรายได้เราเกินล้านแปดใช่ไหมคะ มีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าสินค้าหรือบริการของคุณไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะคุณไม่ได้ขายปุ๋ยไม่ได้ขายผัก แต่คุณอาจจะขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ซึ่งสินค้าเหล่านี้ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่คุณจะเห็นว่าทำไมหลายๆคนนะคะ เจอปัญหาภาษีย้อนหลังจากเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของใบกำกับภาษีที่นำมาใช้กับทางกรมสรรพากร เพราะว่าหลายคนนะคะไม่มีใบกำกับภาษีซื้อที่จะเอามาใช้ในการเครดิตภาษีกับทางกรมสรรพากร และเขาอะค่ะอาจจะได้รับคำแนะนำว่าถ้าไม่มี vat ซื้อไม่เป็นไร สามารถนะคะที่จะใช้บริการในการซื้อบิล ซึ่งบิลเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงมาใช้กับทางกรมสรรพากรเป็นใบกำกับภาษีซื้อ ที่เรียกว่าใบกำกับภาษีปลอมค่ะ ง่ายๆนะคะ คุณสามารถดูได้ว่าวันนี้สิ่งที่คุณใช้อะค่ะ อาจเป็นบิลปลอมกับทางกรมสรรพากรหรือเปล่า สมมุติว่าบิลใบกำกับภาษีใบนี้คุณต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย แต่พอถึงเวลาค่ะ คุณจ่ายเงินแค่ สอง หรือ สาม บาท เพื่อให้ได้บิล หนึ่งร้อย ตรงนี้มาใช้กับสรรพากร แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใบกำกับตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่ใบกำกับภาษีที่มีอยู่จริง หลักง่ายๆตรงนี้แต่จะช่วยคุณนะคะ ให้กลับไปดูว่าวันนี้ในกิจการของคุณนะคะ มีโอกาสมีความเสี่ยงไหมที่เราอาจจะเจอการเช็คบิลย้อนหลังจากการใช้ใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะ กดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ